Porjai family ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น 32 นะคะ คือชั้นที่สูงสุดเนาะ
ใช่ ชั้น The Sky ของโรงแรมเนาะชั้น rooftop ของโรงแรม
ใช่ค่ะ
นี่ชั้นแบบ32นี่เลยไปเดี๋ยวเราตามพอใจเข้าไปข้างในเลยนะไปชมวิวกัน
พวกโต๊ะทานอาหารเนาะ
นี่ใช่เป็นโต๊ะทานอาหารพวกดินเนอร์มื้อดึกเนาะมื้อกลางคืน เข้ามานี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่เดี๋ยวป้าถ่ายรอบๆตรงนี้ให้ดูก่อน นี่ มันชั้น rooftop เนาะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วนี่คือด้านในนะอ่ะพอใจขาพาเดินออกไปดูด้านนอกเลยค่ะ ตามพอใจไปเลย โอ้ อ่ะเอามุมไหนก่อนดีคะ เอาทางนี้ก่อนไหมลูก
โอ้ทางนี้ก่อน
ทางนี้นะทางนี้
ก็ได้ค่ะ
อ่ะทางซ้ายก่อนเลยค่ะ โอ้เห็นทั่วอ่าวพัทยาเลยอ่ะ ไปตามพอใจเข้าไปเลย ซ้ายวนขวาลูกไหม
อันนี้ร้อนมากกว่า
มาทางนี้อยากชมวิวก็ต้องทนร้อนหน่อยค่ะลูก
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ดู
ตรงนี้นะคะก็จะเห็น
นี่
ทั่วตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่เหมือนกับแบบแทบจะทั่วเมืองพัทยาเลยเห็นนี่ดูโค้งอ่าวพัทยาเห็นเต็มๆเลยอ่ะ โอ้แต่คนที่อยู่ ชั้น rooftop ตรงนี้นะ The Sky เนี่ยเห็นพลุเต็มๆเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่
คือได้ทั้ง2คืนเลยคืนเมื่อคืนวันที่26แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้อีกวันหนึ่งวันที่27นะ
ร้อนค่ะ
ร้อนใช่ไหมคะแต่วิวสวยนะคะ
ฝั่ง
วิวสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้พอใจเริ่มแสบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันเถอะค่ะ
ตามมานี่ค่ะตามน้องพอมานี่ค่ะ
อ่ะมาทางนี้ก่อนค่ะลูก
ค่ะทางนี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยววนไปหามาม่าทางนู้นไงคะ ไปนี่ป๊าป๊าจะพา เดินไปเรื่อยๆนะ
อันนี้คือหนูทำ
อันนี้อะไรพอเพลินทำเองเหรอคะทำอะไรอะคะ
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ดูสิทุกคน
ยังบอกว่าที่จะเอา
เอาปะ
ไปค่ะเราเดินไปเลย
โอเคค่ะแล้วป๊าเดี๋ยวป๊าเดินตามไปเรื่อยนะคะ
น้องพลเข้ามาแล้วค่ะ
ตรงนี้เงียบหน่อยใช้เสียงได้หรอก ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เสียงได้ นะ ไป ป๊าจะพาถ่ายเรื่อยๆนะ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยเลย
มานี่
อะไรคะลูก
ตามน้องพอมานี่
ตามไปไหนอ่ะเอานั่นมันเดินกลับทางเดิมอ่ะ
มานี่ก่อน
ไปทางนี้เหรอ นุ้ยเห็นเคปดารา นั่นไงหลบตึกนู่นไง
ไหนเกตารา
นู่นไงนู่นน่ะตรงกลางตรงกลางนี่เลยเนี่ย นั่นน่ะเคปดารา
ไหนตรงกลางไหน
อ่ะ มามะมองไม่เห็นเคปดารานี่ไงเห็นไหมเนี่ย เห็นนิ้วว่าเห็นในกล้องไหม เนี่ย
ตามนะพ่อ
สูงสูงอ่ะ
เนี่ยเออ
พันมานี่
ไปทางนี้ป๊าป๊ายังไม่ได้ไปทางนู้นเลยไปทางนู้นก่อน
แล้วตรงโน้นน่ะมันตรงนี้มันแดดจ้า
ค่อนข้างร้อนนะทุกคนเพราะนี่ตอนนี้ใกล้จะเวลาเที่ยงแล้ว
ไม่ที่จริงเมื่อคืนอ่ะเราจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ทีเนี้ยเมื่อคืนคือมันเป็นงานพลุเขาก็เลยปิดเฉพาะให้คนที่จอง
ฮะ อ๋อ ใช่ ใช่เขา
เราก็เลยไม่ได้เข้า
เมื่อคืนน่ะถ้าเราขึ้นมาตอนกลางคืนเราก็จะได้วิวกลางคืนอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่อันนี้เราได้แค่วิวกลางวันนะคะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าค่ะ
เราไม่ใช่มางานพลุเราจะได้ขึ้น
ใช่ถ้าเรามางานพลุอีกเราก็อดขึ้นตอนกลางคืนอีกเพราะว่า
ต้องจอง
สำหรับผู้ที่จองโต๊ะไว้จะได้วิว ข้างบนเลยคือแบบ นั่งดูพลุสบายใจเลย นี่ดูสิ เห็นโรงแรมดุสิตธานีด้วย ดูเรือเต็มอ่าวเลย โอ้นู่นอะไรอ่ะนู่นปราสาทสัจธรรมเหรอนู่นไกลๆตรงนู่นนู่นเลย ไปเดินต่อค่ะ นู่น มามะกับพอเพลินเด็กๆอยู่ตรงนู้นแล้วไป วิวสวยวิวสวยทุกคน นี่ก็จะเห็น สระน้ำเหมือนเดิม สระน้ำ พวกโซนคิดขับต่างๆ เฮ้ยเห็นเครื่องบินด้วยตรงนู้นแล้วก็มีตรงนี้อีกลำหนึ่ง ขา
หนูอยากเอาตัวเข้าไปในนี้แล้วหนูเย็นอ่ะแต่ตรงนี้มันร้อน
อ๋ออยู่ตรงนี้มันร้อนใช่ไหมคะ
สปาเซนทาราอยู่ไหน
ไป นู่นไงเห็นไหมตึกโรงแรมใหม่ที่กำลังสร้างบังอยู่เห็นไหมคะ
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นไหมนั่นน่ะ
อ๋อที่มีครอบไอ้หาดนั่นเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้คอนโดใช่ไหม
ไม่อันที่มีครอบหาดตรงนั้นเปล่า ที่ตึกมันบังอยู่อ่ะ
ที่เหลืองๆอ่ะ เออ
เหลือง
นั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเซนทารากันแล้ว
โอ้ลม ไปเดี๋ยวเรา
ไปเช็คเอาท์แล้ว
เตรียมตัวไปเช็คเอาท์แล้วค่ะไปเก็บของเก็บกระเป๋ากันไป
โอเค
เดินวนไปข้างหลังเดี๋ยวแวะไปได้ไหม
พอแล้ว
เนี่ยตรงนี้เย็นๆค่ะลูก พอเพลินบ่นใหญ่แล้วฮะ อะไรนะ นี่ไงก็เดี๋ยววนไปนู้นแล้วเข้าไงลูกมาเร็ว เย็นมาก
เนี่ยอันนี้จะ
ตรงนี้น่าจุดสูงสุดของหาดของพัทยาเนาะ
ทุกคนนนี่นะ มันจะปิวเลย
เอาเหรอ ไหน ขึ้นไม่ได้แล้วลูก ไม่เพราะอยู่ตรงที่เขาสร้างรู้สึกมันจะ ตรงที่สูงของพัทยาจุดสูงของหาด
อันนี้จะลอยขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปไม่ได้มันตาย
สุดแล้วไปไม่ได้ ทางตันทุกคน นี่เราเห็นได้ขึ้นมาเห็นชื่อโรงแรมใกล้ๆชัดๆตรงนี้เลย พอใจพาเดินย้อนกลับไปทางตรงนู้นอีกรอบนึงไปลูกไป
ฮะ เดินย้อนกลับเลย
ใช่ ไปงั้นเดี๋ยวป๊าเดินวน ไปเดี๋ยวป๊าพาเดินวนย้อนไปใหม่เมื่อกี้ ไปโอ้ สุดยอด อมารีฮอลิเดย์เมอร์เคียว ฮิลตันอยู่พัทยากลางตรงนู้นเลย ดูเกาะล้านย้ายใหญ่ เดินโอ้ยสวยสวยสวยป้าชอบ ไป กลับห้องดีกว่า ไปเดี๋ยวตอนนี้ป๊าป๊า ก็จะพาเด็กๆนะกลับขึ้นไปบนห้องแล้วไปจัดกระเป๋าเก็บของออกแล้วเดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์ออก แล้วเดี๋ยวเราจะไป พักที่ไหนกันต่อเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวป๊ากลับห้องก่อนไม่ไหวละร้อนมาก
ตอนนี้นะคะเราก็ได้พักที่นี่เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมูฟออกจากที่นี่ก่อนเนาะ
ใช่
เนาะพอเพลินเนาะพอแล้วนะที่นี่นะเดี๋ยวไปพักที่อื่นกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เขาไม่ต้องให้เรารอด้วยนะว่าต้องเช็คห้องก่อน
ใช่รอตรวจห้องว่าความเรียบร้อยอะไรก่อนหรือเปล่า
ใช่คือเอาคีย์การ์ดไปคืนเขาแล้วเขาก็คืนค่ามัดจำมาให้แล้วก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยก็คือคุณกลับไปกลับได้เลยเนาะ
เสร็จเรียบร้อยเลยเหรอครับ
เรียบร้อยเลยค่ะ
ป๊าป๊าลงลิฟต์มามาเช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา4คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ กินกันจ้ะ
ได้บาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะ